ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานบ้านกำลัง แตกเลยค่ะ เราปลูกไว้ในสวนชะอม นี่ค่ะ คือ เช้านี้ก็เข้าสวนแต่เช้าเลย ลงตัดอยู่ทางนู้น พาดูชะอมที่เรา ฉีดฮอร์โมนไปนะคะ ที่เราทำคลิปไปใส่ฮอร์โมนผสมน้ำ ยี่สิบห้า ห้าห้า ค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้ดีมากเลย ฉีดแล้วสองวันแค่นั้นเอง จะแตกยอดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ถุงหนึ่งก็สี่สิบถึงห้าสิบบาท การปลูกชะอมหน้าฝน เนี่ยค่ะ ที่บ้านที่ทำร่องไว้ มีเพื่อนๆทางบ้านถามว่าปลูก ทำร่องแบบร่องหน้าฝน ชะอมไม่ตายเหรอ ชะอมที่นี่ ไม่ตายนะคะ ชลบุรีตกมาสองเดือนแล้วฝนไม่หยุดเลย เนี่ยค่ะ คือชะอมหน้าฝน ถ้าแต่ถ้ามันฝนตกชุบๆเลยนะ ไม่มีแสงแดดชะอมก็ ไม่ค่อยแตกยอดเท่าไหร่นะคะ มันไม่มีแสงแดด ปรุงอาหาร แต่ถ้ามันได้รับแสงแสงแดดชะอมจะชอบ แสงแดดน้ำ เช้ามาก็ตัดชะอม นี่ค่ะ ชะอมที่เราทำร่องไว้ ลุงก็ตัดนะ ไม่ตายนะคะ ชะอมหน้าฝนทำร่องไม่ตาย มีน้องๆทางบ้านถามแม่ตะวันมาเนาะ แม่ตะวันก็เลยถ่ายดูว่า ชะอมที่สวนเราไม่ตายนะคะ เพราะว่าน้ำฝนมันตกมาเนาะ มันก็ผ่านร่องไป แต่ถ้าบ้านใครเป็นเหมือน จะปลูกไว้ที่ เหมือนท้องนาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นที่ท้องนาอย่างเงี้ย แม่ตะวันก็ไม่แนะนำให้ทำเป็นร่องหรอกนะคะ ต้องทำเป็น เป็นเนิน พอที่ท้องนามันเก็บกักน้ำ ใช่ไหม พอมันเก็บกักน้ำเราต้องทำเป็นเนิน เนินหลังเต่างั้นน่ะ เป็นรูปเต่า ถ้าเราปล่อยน้ำเข้าในร่องท้องนางั้นน่ะ มันก็จะ ถึงมันจะอยู่ในนาแต่น้ำมัน น้ำมันก็ไม่ท่วมใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเนินเราทำเป็นร่องร่องหลังเต่าไปแล้ว เราต้องดูดูพื้นที่ด้วยถ้าเป็นที่ท้องนานะไม่ไม่แนะนำให้ทำเป็นร่อง เพราะที่ท้องนานะมันมันมี คันนาเนาะแล้วมันกั้นน้ำมีคันนากั้นน้ำแล้วถ้าเราไปทำเป็นร่องอีกนะ อย่างนั้นนะชะอมตายแน่นอน เราต้องทำเป็น เนินรูปหลังเต่าแล้วเราก็ปลูกได้ในที่ท้องนา เราแช่แช่น้ำในร่องมันก็อยู่ใน ใน ท้องนาเรา ก็ไม่มีผลอะไร เนี่ยค่ะ แม่ตะวันก็ทำเป็นแนวทางศึกษา ให้ ใครที่อยากทำสวนเกษตรเนาะเผื่อบางคน อยากทำก็ ลองเอาไป ปรับปรุง แต่ง ใช้ในการทำสวนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะคะเพราะพื้นที่มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวเช้านี้แม่ตะวันก็ต้อง เข้าสวนตัดชะอม นี่ค่ะ ยอดชะอม ตอนนู้นร่องรกเลย นี่ตัดหญ้าแล้วร่องเตียนละเดี๋ยวจะมาทำสูตร ฆ่าหญ้าให้เพื่อนๆดู ลองตัดอยู่